สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักครึ่งปีแรกนะคะของปี 2565 มาช้านิดหนึ่งขออภัยด้วยนะคะ ปกติต้องทำนายตั้งแต่มกราคมเนาะจนถึงมิถุนายนนะคะ แต่ว่าเมย์มาในเดือนกุมภาพันธ์ต้องขออภัยด้วย เมย์อ่านไม่ทันนะคะ มีหลายคอนเทนต์นะคะ ช่วงนี้นะคะสำหรับครึ่งปีแรกก็เลย เลื่อนมานิดนึงนะคะอันนี้จะเป็นสำหรับคนมีประเด็นความรักนะคะสำหรับคนที่โสดสนิทแล้วก็ คนรอรักเก่าเนี่ยมีทำนายให้แล้วนะคุณดูได้เลยนะคะถ้าคุณสถานะนั้นนะคะดูใน playlist ได้เลยเนาะ ค่ะสำหรับคนที่มีประเด็นความรักก็คือคนที่มีแฟนนะคะมีคนคุยหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะ ยินดีต้อนรับทั้งชาวมีนแล้วก็ชาวสองนะคะ ช่องเมย์เนี่ยดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะ บางคนเนี่ยเขาก็จะบอกว่าลัคนาจะแม่นกว่าราศีนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เลยคุณก็เลือกชมเอาได้เลย ไม่มีปัญหานะ อย่างไรก็ตามนะคะการดูดวงแบบในอินเทอร์เน็ตแบบนี้ก็คือดวงทั่วไปนะก็อะไรที่มันตรงกับเราก็รับไว้อะไรที่ไม่ดีแล้วไม่ตรงกับชีวิตเราเนี่ยทิ้งไว้ได้เลยนะคะทิ้งไว้ในคลิปเลยนะคะ ไม่ต้องรับพลังงานด้านลบนะคะรับแต่พลังงานบวกแล้วก็คำแนะนำดีๆนะคะโอเคเริ่มเลยค่ะ ชาวมีนนะคะมีไพ่9คทาที่กลับหัวนะคะมี The Strength นะคะมี4ถ้วยนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์อาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะเท่าที่เมย์มองดูนะคะในช่วงของต้นปีจนถึงกลางปีนะคะมีไพ่4ถ้วยเมย์มองว่าคุณค่อนข้างจะเฉยๆนะ ความสัมพันธ์ก็จะราบรื่นราบเรียบนะแต่อย่างไรก็ตามมีพลังงาน9คทาที่กลับหัวขึ้นมาใบแรกมันบ่งบอกว่า คุณลดกำแพงในใจลงมากแล้วนะคะที่มีต่อคู่ของคุณนะหรืออาจจะหมายถึงอุปสรรค ยากๆในชีวิตของคุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะลดลงหรืออาจจะหมดไปนะคะ9คทาหมายถึงคนที่ผ่านมรสุมอะไรมามากมายมี ประสบการณ์ทั้งดีไม่ดีมาจนโชคโชนนะคะตรงนี้ในที่นี้เราอ่านเรื่องความสัมพันธ์เมย์ก็มองว่ามันอาจจะหมายถึงการที่อยู่กันมานานก็ได้การรู้จักนิสัยใจคอกันมานานมันถึงจุดที่คุณเองก็เหมือนกับทำใจได้ในด้านที่เสียๆของเขานะคะแล้วก็เลือกที่จะ appreciate ในด้านที่ดีของเขามากกว่าก็เลยทำให้กำแพงในใจของคุณอะนะความอ่อนล้าอะไรต่างๆการตั้งการ์ดใส่นะคะอคติทิฏฐิอะไรต่างๆก็ลดลงนะมันเป็นไพ่ที่ดีนะคะสำหรับการที่9คทาขึ้นมาแบบกลับหัวก็คือเราลดความเครียดในความสัมพันธ์ลงลดแรงต้านในความสัมพันธ์ลงนะคะแถมใบต่อมาก็ยังเป็น The Strength ด้วยก็คือการลอมชอมกันได้อะนะคะไม่ถึงบอกว่า เหมือนคุณโตขึ้น เมื่อคุณคบกับเขานานขึ้น คุณโตขึ้น คุณก็เหมือนหยวนหยวนได้ในทุกๆเรื่องที่เคยมีปัญหากัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเก่าๆเลยที่มันเกิดขึ้นมานานแล้ว หรือว่าปัญหาใหม่ๆที่มันอาจจะเข้ามาในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย เมย์มองว่าคุณจะไม่ได้แบบไปใส่ใจแล้วก็เอามันมาเป็นการที่ต้องมาเถียงกันเอาชนะกันอะไรแบบนี้เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วนะคะ คุณมีมุมมองความสัมพันธ์ที่มันต่างออกไป แล้วคุณก็ใจเย็นขึ้นนะ แล้วก็ลอมชอมกับคู่ของตัวเองมากขึ้น อย่างที่บอกว่าหน้าไพ่มันสลับข้างกันได้นะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นพลังงานของคู่คุณก็ได้นะ ที่เขาอาจจะปรับตัวได้ดีขึ้นนะคะ อ่อนโยนขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ อย่างที่บอกค่ะสี่ถ้วยความสัมพันธ์ไม่ใช่เรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะ ในช่วงของครึ่งปีแรก เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมุ่งหมายมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ได้ การทำธุรกิจอะไรต่างๆ ดังนั้นเรื่องของความสัมพันธ์จะราบเรียบนะคะ มันจะไม่ได้มีอะไรที่หวือหวา เพราะว่าคุณค่อนข้างจะทำใจกับ ความคาดหวังอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ลดความคาดหวังลงเยอะแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ไปนะคะกับสิ่งที่มีในปัจจุบันแล้วก็พอใจตรงนั้นนะคะ ประมาณนี้นะสำหรับพลังงานของคุณเมย์ถือว่าแบบนี้ถือว่าดีนะคะ เพราะว่าชาวมีนอะดวงปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะมี การขัดแย้งกันเยอะนะคะ บางคู่บางคนอาจจะแบบมี separate กันไปด้วย อาจจะมีการเลิกลากันไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ หลายๆคนอาจจะทะเลาะกันแล้วก็เพิ่งกลับมาคืนดีกัน แล้วเมย์ก็มองว่าคุณดูเหมือนจะโตขึ้นอะนะ แล้วก็ไม่ได้ไปอะไรมากกับคู่ของคุณแล้วนะคะ ก็อยู่กันไปอะนะ พลังงานเขานะคะ อัศวินถือถ้วยกลับหัว มีสองคทาที่กลับหัวนะคะ แล้วก็มีไพ่อัศวินถือดาบกลับหัว เขาค่อนข้างจะมีปัญหานะคะ เมย์มองว่า ส่วนตัวแล้วกันนะ ส่วนตัวของเขาเนี่ยน่าจะเรื่องการงานการเงินอะไรอ่ะน่าจะติดขัดอยู่ในช่วงของครึ่งปีแรกนะคะ เศรษฐกิจมันจะค่อยๆดีขึ้นแหละ แต่ว่าถามว่ามันจะดีอย่างแบบรวดเร็วทันใจเราไหมก็ยัง เพราะว่าเท่าที่ดูดวงประเทศไทยเนี่ยมันต้องรอไปจนถึงเดือนกรกฎาคมนู่นนะคะ ถึงจะพ้นจากเพศภัยอะไรต่างๆ เศรษฐกิจถึงจะดีขึ้น ดังนั้นช่วงต้นปีแรกแฟนคุณก็อาจจะมีความยากหน่อย difficult หน่อยนะคะ ในการใช้ชีวิตของเขาเรื่องงานเขา เรื่องของการเงินเรื่องของการค้าขายอะไรเงี้ยอาจจะขยับไม่ค่อยได้นะ ต้องคอยแก้ไขปัญหาส่วนตัว แล้วก็อนาคตยังไม่แน่นอนนะคะ ในเรื่องส่วนตัวเขาอะนะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์โดยตรงเมย์ก็มองว่าใช่ค่ะ ยังไม่ได้มีการทำอะไรที่ดีๆให้คุณยังไม่มีเวลาที่จะทำตรงนั้นนะคะ มันก็สอดคล้องกับไพ่ของคุณที่ว่าคุณก็ปลงแล้ว การที่เขาก็ยังไม่ได้กลับมา offer สิ่งที่ดีกว่า หรือว่าทำตัวน่ารักกว่าเดิมหรืออะไรแบบเนี้ย หรือมีความมั่นคงไว้กับคุณ มีเวลาให้กับคุณมากขึ้นหรืออะไรแบบนี้ก็ยัง เพราะว่าเขายังติดขัดอยู่เลยนะคะ ทุกอย่างในชีวิตอะนะ เมย์มองว่าหลักๆเลยอะเรื่องของการงานเขาไม่ค่อยดีเลยนะคะ แล้วก็ความ มั่นคงในทางการงานก็ไม่ดีด้วยนะดังนั้นเนี่ยตรงนี้จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตคู่ของคุณหรือว่าชีวิตรักนะถ้าคุณยังไม่ได้แต่งงานกันนะก็น่าจะอยู่ใครอยู่มันนะคะในช่วงนี้แต่อย่างไรก็ตามเมย์มองว่ายังไปต่อนะยังไม่ได้มีพลังงานไหนที่บอกว่าเลิกลากันเพราะว่าตัวคุณอะ มีความเข้าใจให้กับคู่ของตัวเองส่วนเขาเองอะไม่ได้มีเวลาคิดถึงเราด้วยซ้ำเพราะว่าเขาวุ่นวายมากนะคะในช่วงของครึ่งปีแรกนะคะอันเนี้ยก็ต้อง หยวนหยวนนะคะอย่างที่เมย์บอกนะคะก็มี The Strength ขึ้นมาเมย์มองว่าคุณเข้าใจแหละแล้วก็ไม่ได้คาดหวังจากเขาด้วยคือถ้าคุณยังเป็นแค่คนคุยเมย์มองว่าเหมือนจะโสดด้วยซ้ำอะนะคะอยู่ใครอยู่มันแล้วก็โอเคมีเวลาก็มาคุยกันมาเจอกันแล้วกันไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรนะประมาณนี้นะส่วนใครแต่งงานแล้วก็คือเหมือนกับต่างคนต่างทำงานมากกว่านะคะไม่มีความคาดหวังอะไรใดๆที่จะแบบมีเรื่อง romance อะไรแบบนี้ไม่เลยนะคะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราเช็คใต้สำรับดู นี่นะคะมีเด็กถือคทาที่กลับหัวด้วยนะคะต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วช่วงนี้ก็คือต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเองนะคะคุณอาจจะไม่ได้มีเวลามาอยู่ด้วยกันนะคะ romance อะไรมากมายในช่วงของครึ่งปีแรกนะแล้วก็หลีกเลี่ยงการปะทะการทะเลาะกันดีที่สุดก็คืออยู่ใครอยู่มันนั่นแหละนะ สี่ถ้วยนะคะน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดก็คือเฉยๆกับความสัมพันธ์ไปซะแล้วก็ปล่อยวางนะคะในเรื่องของความคาดหวังนะมันถึงจะดีนะคะก็ประมาณนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะอะไรที่ดีๆก็รับไว้นะคะอะไรที่มันไม่ตรงนะคะกับชีวิตคู่ของคุณชีวิตรักของคุณก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้เลยนะคะมันเป็นดวงทั่วไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์กันดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะครึ่งปีแรกนะ ช่วงเวลา6เดือนเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าทุกๆราศีต้องเจอสิ่งเดียวกันนะคะสำหรับเรื่องของเศรษฐกิจนะคะเรื่องของโควิดด้วยเพราะว่ามันยังไม่ได้จบในช่วงครึ่งปีแรกนะคะแต่ว่าครึ่งปีหลังมีลุ้นนะคะว่ามันจะดีขึ้นอย่างมากนะเมย์บอกไว้ก่อนนะคะว่าดวงประเทศแล้วก็ดวงโลกคือราศีเมษนะคะเขาทำนายกันเอาไว้สำหรับทางโหราศาสตร์ว่ามันจะดีขึ้นดังนั้นเรารอรับพลังงานบวกกันดีกว่านะคะสำหรับทุกๆท่านเลยก็ชาวมีนก็ไม่ต้องกลุ้มใจนะคะคุณมีเพื่อนนะคะที่จะต้องเผชิญกับเศรษฐกิจปัญหาอะไรพวกนี้ที่มันจะจุกจิกเราอ่ะมันก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตคู่อยู่แล้วนะคะยังไงเมย์เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะที่มีโอกาสได้เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ บทสรุปนะคะ Wheel Fortune กลับหัวไพ่ดีนะ10เหรียญนะคะตั้งตรงซะด้วย Judgment โหขึ้นมาแบบให้กำลังใจมากเลยนะคะสำหรับบทสรุปนะคะก็สิ่งดีๆกำลังจะมาแล้ว Wheel Fortune กลับหัวก็อย่างที่เมย์บอกว่าครึ่งปีหลังอะรอรับสิ่งที่ดีนะคะสำหรับเรื่องของเศรษฐกิจการงานต่างๆนะคะดีขึ้นแล้วก็โควิดน่าที่จะควบคุมสถานการณ์กันได้แล้วแหละทั้งโลกนะคะแล้วก็มี10เหรียญก็หมายถึงว่าคู่ของคุณน่ะชีวิตคู่ของคุณเนี่ยยังดีอยู่นะ นะคะยังไม่ต้องไปกลุ้มใจอะไรมากถึงแม้ว่าเขาและคุณจะไม่มีเวลาให้แก่กันเลยเพราะว่ามันมีเรื่องของงานเข้าทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เรื่องของความเป็นคู่กันยังมีอยู่นะคะแล้วก็รอคอยการที่จะกลับมาอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขละกันเมย์จะพุ่งเป้าไปที่เรื่องงานเรื่องของความเครียดเรื่องของการงานการเงินนะสำหรับครอบครัวของคนราศีมีนนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามอ่ะคุณรอคอยได้เลยเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะในอนาคต judgment นะคะเดี๋ยวจะได้รับความยุติธรรมทุกอย่างแหละนะคะทุกอย่างจะแก้ไขได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักโดยตรงหรือว่าเรื่องเศรษฐกิจเรื่องครอบครัวนะคะแล้วก็ไพ่ The Chariot ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กันหน่อยนะคะอย่างที่บอกว่าต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างมีปัญหายุ่งนะคะโดยเฉพาะแฟน ดังนั้นก็ <coughs> มีความเป็นคู่กันยังเป็นคู่กันอยู่แต่อาจจะเป็นคู่ที่อยู่ไกลกันหรือว่าไม่ค่อยที่จะได้ มีเวลา ร่วมกันเท่าไหร่นักอย่างที่บอก Chariot มันหมายถึงความเป็นคู่แต่มีความแตกต่างตรงนี้เมตีความตามบริบทไพ่ว่าคุณน่าจะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันในช่วงครึ่งปีแรกแต่คุณก็ยังรักกันอยู่เหมือนเดิมนะคะก็ประมาณนี้นะคะบทสรุปนะถือว่าดีนะคะก็ในช่วงครึ่งปีหลังน่าจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนนะคะอย่างเห็นได้ชัดเกิดขึ้นในชีวิตคู่ของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงาน Romance Angel นะคะเพิ่มเติมให้ บางคนอาจจะคบกับคนที่เป็นชาวต่างชาตินะคะแล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอกันเป็นไปได้เหมือนกันครึ่งปีหลังก็มีลุ้นนะคะว่าจะได้กลับมาเจอกันหรือว่ามีโอกาสจะได้เจอกันตัวเป็นๆอะไรแบบนี้สำหรับใครที่เพิ่งคุยนะ Pay attention to the red flag นะคะ Love yourself first นะคะ Honeymoon ชัดเลยนะคะช่วงนี้เราต้องสนใจสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนก็คืออย่างที่เมย์บอกว่าแฟนคุณอ่ะเขาน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของส่วนตัวคือการงานเขานะคะเศรษฐกิจของเขาพวกการค้าขายอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาทำการค้านะคะเขาก็ต้องให้เวลากับตรงนั้นก่อนแก้ไขสถานการณ์หรือว่าพยายามที่จะทำทุกอย่างมันดีที่สุดนะคะ Love yourself first ตรงนี้ก็หมายถึงว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างต้องดูแลตัวเองก่อนอะตัวคุณก็หันมาใส่ใจเรื่องของตัวเองทำงานไปนะคะแล้วก็อาจจะต้องแยกกันอยู่อะค่ะหรือว่าไม่ค่อยได้มีเวลาใกล้ชิดกันเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็ตรงตัวเลยแล้วก็ฮันนีมูนตรงนี้หมายถึงว่าเดี๋ยวช่วงเวลาดีๆก็จะเข้ามานะคะในช่วงของปลายปีครึ่งปีหลังอะนะคะยังไงก็รอรับช่วงเวลาที่ดีในอนาคตละกันนะคะตอนนี้เราก็ต้องทำในสิ่งที่สำคัญที่สุดไปก่อนความสัมพันธ์อาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะในช่วงชีวิตนี้ของคุณทั้งคู่นะ คือไพ่เขาพยายามจะแบบ บอกใบ้เราอะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ใช่ช่วงเวลาแห่งความรักแต่ว่าในอนาคตอะคุณมีโอกาสจะได้ปรับความเข้าใจจะได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะมากขึ้นนะคะอยากให้คุณรอก่อนว่างั้นเถอะนะ คำแนะนำนะคะ A year from now success ตรงตัวเลยนะคะ Ask for help from others อีก1ปีข้างหน้านะคะ การันตีความสำเร็จนะคะ ทุกอย่างนะ อย่างที่บอก ก็จริงๆเมย์มองว่ามันจะดีขึ้นแหละ ในช่วงของครึ่งปีหลัง แต่ว่าจักรวาลให้ time frame มาเลยว่าสิ่งที่คุณรอคอยจริงๆอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์โดยตรง หรือว่าเรื่องของอื่นๆอะ การงานการเงินอะไรต่างๆ เศรษฐกิจในครอบครัวของคุณนะคะ หรือเศรษฐกิจของคุณถ้าคุณยังไม่แต่งงานเนี่ย อีก1ปีนะคะ ไม่นานนะ คุณจะได้จุดนั้นนะคะ success ที่คุณต้องการนะคะ จักรวาลให้ time frame มาแล้วนะคะ ว่าความสำเร็จที่คุณรอคอยมันจะเกิดขึ้นใน1ปีข้างหน้า แล้วก็ในตอนนี้ถ้าคุณไม่ไหว ถ้าคุณมีเรื่องบางเรื่องที่คุณรู้สึกว่าหนักนะคะ แล้วคุณไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะ จักรวาลส่ง helper มาให้ก็คือว่าคุณสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากคนที่คุณไว้ใจได้นะคะ ถ้าเมื่อก่อนคุณเป็นคนที่ไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากใครได้เลย แล้วก็ถ้าขอแล้วก็ไม่ได้ผลดีหรืออะไรแบบนี้นะคะต่อไปนี้จะไม่เป็นแบบนั้นนะคะ เพราะจักรวาลให้พลังงานตรงนี้มาก็คือเหมือนให้พรมาว่าคุณสามารถที่จะขอให้คนอื่นเขาช่วยได้นะ แล้วก็จะดีด้วย จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ลองดูนะ อันนี้คือสิ่งที่เขาให้คุณมาโดยตรงนะคะสำหรับชาวมีนแล้วก็ชาวสองนะคะ ก็รับไปนะ แล้วก็ลองให้คนอื่นมาช่วยเหลือตัวเองบ้างในด้านต่างๆนะคะ ได้ทุกเรื่องนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ชาวมีนแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ดวงครึ่งปีแรกของเมย์เนาะแล้วก็เมย์ฝากนะคะ กิจการนะคะ ร้านหินมงคลชัยโยด้วยนะคะ ร้านนี้อยู่ใน Instagram เปิดมา 3 ปีแล้วนะคะ ถ้าคุณสนใจหินมงคลส่งเสริมความรักนะคะ ส่งเสริมการงานการเงินนะคะ ได้ทุกด้านนะคะ ก็ปรึกษาเมย์ได้เลยนะคะไลน์ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ